ดินดำช่ำน้ำชุ่มใจ ดวงใจช่ำฝนชุ่มรอ เพาะเม็ดเมล็ดคอยต่อ เติบเป็นต้นไม้ กล้าโต กล้าต่าง ปลูกความหวังให้โตเต็มทางต้องสร้างต้องใส่ใจ ทุกครั้งที่มือเราปลูกต้นไม้นั้นเราพันผูกก็เหมือนดังเราได้ปลูกความหวังด้วยไง กล้าหวัง กล้าหวาน ปลูกความหวังให้โตเต็มทางต้องสร้างต้องใส่ใจ ปลูกความหวังให้โลกสวยงามเป็นไม้ต้นโตใหญ่
ก็ปีแล้ว หลายปีแล้วว่าตั้งแต่ เขาไป อนุบาลหนึ่งคุณตั้งแต่อนุบาล
คุณยายมาสุปีป่ะครับ
ฮะ
คุณยายมาเกี่ยวข้าว
ทุกปี
ครับ
แต่ปีไม่ไม่ได้ไม่ยำ
เป็นหยังก่อน
บ่ยำเยอะวันเอา
อ๋อ ทุกปีกับมาดำน้ำ
จ้ะ
อืม
มาไอ้ มามากล้าให้ยังไงโอ้ยกล้าก็บ่ออกกล้าสู้ง่าย
โอเค เป็นหยังครับ
เวลามันหนีมันยกออก มันแบบดึงถึงจ้ะมันก็ตีห่อไว้
ครับ
ว่าบ่ไหวงี้งี้งี้
ไปสอน
สอน ว่าให้ยก
สอนหลานจังไดครับบัดนี้เกี่ยวข้าว
ให้ฮะ
เวลามันเกี่ยวข้าวสอนหลานจังไดครับ
เอาให้เกาะแบบนี้แบบนี้แล้วเนาะ
ครับ
เกาะเขากำเอาทั้งที่เขา
ครับ
เอากองที่ยันถือมือ
ครับ
อยู่ที่คนก็ตาก็ยาย
มีมีผู้ใดแหน่ครับอยู่บ้าน
ตาคนหนึ่งกับยายเนี่ยก็หลานสองคน
ครับ ครับตาเฮ็ดหยังครับ
ตาเลี้ยงวัว
ยายเด้บัดนี้
ยายก็ เฮ็ดทุกอย่างเนาะ
เฮ็ดหยังแหน่ครับ
หุงแน่ ล้างซักผ้าแน่อย่างไปใช่
อืม บัดเวลาสอนการบ้านสอนหลานหยังไดบัดนี้
สอนก็ ก็บอกอยู่ว่าอันตัวนั้นเขียนที่ตัวนี้เขียนสั้นเพราะ
ยายเขียนยายพอเขียนได้อยู่บ่ครับ
พอเขียนได้อยู่แต่ว่าลางเทื่อก็งงคือกัน
อืม อืม เฮ็ดจั่งใดบัดคันงง
งงก็ โทรถามแม่กรุงเทพ <laughs> เขาถามว่า
เข้าท่าเข้าท่า
โทรถามแม่กรุงเทพ
คาดหวังหยังกับหลานบ่ครับ อยากให้เขาเป็นหยังอยาก
โอ้ก็อยากให้ลูกเก่งแหละเนาะ
อยากให้เขาเป็นหยังครับ
มันจะได้จังไดล่ะอยากให้ มีงานเฮ็ดมีเงินเดือนใจพุ่นแหละเนาะ
อืม
ไปค่ำหลายก็บ่ได้ล้างถ้วยซอยยายดอกเดือนเล่น
บ่
ฝึกกีฬา
หน้าที่เขาอิหยังแหน่ครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านก็ แรกก็ต้องไปซื้อขนมมาก่อน
อืม
ซื้อขนมมากินก่อน
อืม
แล้วเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยู่ดอกเฮ็ดอยู่ดอกก็ซั่น
อืม
ล้างชามบ่มื้อน่ะล้างเด้อมื้อน่ะ มื้อนี้สระผมเด้อเออ
อืมครับ
บอกก็ได้บ่บอกก็บ่ได้ จ้ะ
ยามเช้าเด้ครับผู้ใดมาส่งมาแต่ไส
ไอ้ แม่ของน้องไม้น่ะ
อืม
เป็นเพียงดวงดาวที่แอบแสงอยู่ห่างไกล เป็นเพียงพันไม้ซึ่งนิดน้อยตัวตน ตะวันยังคงเลื่อนขึ้นลงอยู่ห่างไกลแต่ดวงใจยังหวัง สักกี่ครั้งที่เหมือนมืดมนหนทาง ภัยคุกคามก็ยังฝัน กี่สายน้ำท่วมทนก็ทนถึง
ดีครับ จัดร่วมกันผู้ปกครองได้พบปะ พูดคุยกันครับดีครับ
ครับ
น้องซักว่ามีกิจกรรมเกี่ยวข้าวพ่อต้องไปเกี่ยว
ครับ
ทุ่งนาต้นข้าวเอ็นไกวโยกลูลมไปช่างเขียวขจี กล้าน้อยเด็กน้อยดีใจที่ได้ลุยในทุ่งทองของดี กว่าจะเป็นเม็ดข้าวกลุ่นหอมก็ต้องก้มค้อมบักไทยดำหวานกว่าจะได้กินข้าวหนึ่งจานต้องผ่านการงานของคนชาวนา วันคืนผ่านเลยล่วงไปบางสิ่งเปลี่ยนไปไม่มายุคเฟื่องฟูของบ้านนาอยู่ในแค่ความหลัง วันพรุ่งจะเป็นเช่น
ผมก็เฮ็ดนาครับ
ได้ได้ดีบ่ครับปีนี้
ปีนี้ก็ผมกำลังไปเกี่ยวอยู่ขึ้นจากนาผมก็มานี่ล่ะ
อืม
ขึ้นลอดตุเพียงผมก็เลยมา เขาบอกว่าให้มาซอยกิจกรรมทางโรงเรียนมีการ ให้ผู้ปกครองมาร่วมเกี่ยวข้าวแล้วก็ผมเคยเฮ็ดนาอยู่แล้วผมก็มาเกี่ยวซอยกันละ
อ๋อลูกบอก ก็ลูกก็บอกให้มาเกี่ยวข้าวค่ะ
ครับ มาซุปีบ่ครับ
มาทุกปีค่ะ
ลูกอยู่จักปีแล้วครับนี่มาเรียนอยู่นี่
ก็คนหนึ่งพี่ปุ๊กปหกค่ะ
ครับ
และอีกคนกับปสี่
ครับ
น้องปื้มค่ะ
ครับ
ค่ะ ดีค่ะ คือแต่ละปีผู้ปกครองก็ได้มาพบปะมาคุยกัน
ครับ
<laughs> ก็ดีค่ะ ทุกปีค่ะ
ครับ
เราได้มาร่วมกิจกรรมเกี่ยวข้าวกับโรงเรียน Lamplaimat Pattana ของเราครับ เป็นกิจกรรมที่ ดีครับดี เป็นการสอนให้ ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมกับทางโรงเรียนและอีกอย่างก็ได้ ให้เด็กรู้จัก วิถีชีวิตการ ทำนาของเราครับ
ครับ คุณตามาปีแรกใช่ไหมครับมีความ
มาปีแรกครับมาปีแรก
เป็นยังไงครับรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าก็ดีนะครับดีครับเป็นลักษณะของการ สอนที่ ให้เด็กรู้จัก การทำนาครับแล้วก็ผู้ปกครองก็ได้มีส่วนร่วมในการ เกี่ยวข้าวกับโรงเรียนในครั้งนี้ครับ
แม่น้องเก่งมาทุกปีป่ะครับ
โอ้มาทุกปีค่ะ
ตอนนี้ลูกอยู่ชั้นใดแล้วครับ
ป หกค่ะ
ครับเห็นคิดเห็นอย่างไรครับกิจกรรมเกี่ยวข้าวโรงเรียนครับ
โอ้ดีค่ะได้สอนเด็กน้อย
ครับ
ได้รู้ว่าเออเขามันเฮ็ดยากส่ำใดก็จะได้มาเป็นเม็ดค่ะ
อืมเด็กมาทำอะไรกันครับวันนี้
มาเกี่ยวข้าวค่ะมาเกี่ยวข้าวค่ะ
แล้วเกี่ยวเป็นไหม
เป็นค่ะ
เกี่ยวไหม ไหนเกี่ยวข้าวเขาทำยังไง
อ่าอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
เด็กๆเกี่ยวมากี่ปีแล้วครับนี่เกี่ยวตั้งแต่อยู่ชั้นไหนครับ
หลายปีแล้วค่ะ
ไหนเล่าให้ครูฟังหน่อยกิจกรรมเกี่ยวข้าวดำนาทำยังไงบ้าง
ดำนาเราดำนาต้องเอาข้าวลง ในโคลนค่ะในโคลนค่ะแล้วก็ปักลงไปปักลงไปให้มันเกิดเป็นข้าวอย่างนี้แล้วก็มาเกี่ยวค่ะ
เกี่ยวแล้วเอาไปทำไงต่อครับ
ไปก็จะไปสีข้าวค่ะสีข้าวค่ะ แล้วก็เอามา รับประทาน แล้วเอามารับประทาน
โมเมนได้เราไปหุงก่อนด้วยล่ะ
เออเออเอาไปหุงก่อนค่ะแล้วก็เอามารับประทานค่ะ ก็บอกว่า วันนี้วันนี้คุณแม่คุณแม่คะ วันนี้พวกเราจะมาไปดำนาค่ะ มาช่วยพวกเราเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ แม่พวกเราก็มาค่ะแปลงนาของโรงเรียน Lamplaimat Pattana นะคะ
ครับ
เชิญเชิญ นี่คือแปลงนาของพวกเราค่ะ
ครับเดินไปครับ
เอ่อ แล้วพวกเราก็จะมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแถวๆนี้กับแถวๆนู้นค่ะ ที่เราเกี่ยวก็ได้เยอะพอสมควรค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะพาเดินชมนะคะ มีผู้ปกครองกับเด็กๆและคุณครูค่ะ
มาช่วยกัน
เกี่ยวข้าวค่ะ
การเด็ดข้าวถ้าเราไม่มีเกลียวเราก็ต้องเด็ด เด็ดตรงป้องค่ะ ตรงปองตรงปอง
นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะได้มานะคะ เราก็จะได้นี่ค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับทุ่งนาค่ะ
เราก็ได้มาเกี่ยวข้าว แล้วก็พาผู้ปกครองอาสาก็จะมา
มาช่วยทำอาหารพวกนี้ค่ะ
ทุ่งนาของเราก็จะสดชื่นกับการเก็บข้าว
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวค่ะ
ค่ะ
ค่ะแปลงนาของเราที่ผู้ปกครองมาช่วยกันเกี่ยวค่ะ เวลาดำพวกทุกคนก็จะมากันช่วยกันดำค่ะ
กว่าจะเป็นมา ผ่านความเป็นไป ค่อยๆโตใหญ่ ค่อยๆงอกงาม ผ่านมือบันดาล ผ่านทางบันได เทียบขึ้นปีนป่าย เก็บได้ขายกิน พอเพียงจะเลี้ยงดวงใจให้โบยบินต้นกล้าพืชพันธุ์แห่งชีวิตเล็กๆยังรอเติบโต
เป็นเสียงปีที่ทำจากข้าว
ลองฟังให้ดูหน่อยค่ะ
ว่าจะไหว
มีประโยชน์มาก
ว่าใจอ่อนเยาว์จะเข้าใจทางที่เดิน ผักจะหวาน ผ่านอะไร
นี่ค่ะตรงนู้นคือโรงเรียนของพวกเราค่ะ
ผ่านใจ ที่เฝ้า
และตรง
นี่คือสนามบอลใหญ่
ดูแลและผูกพัน
ที่เอาไว้ให้พวกพี่ๆซ้อมแข่งบอลกันค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ
นี่คือดอกผักบุ้งที่อยู่ในนาของพวกเรา
สวนเต็มไปหมดเลยโรงเรียนของพวกเราก็จะปลูกผักหลายชนิดเช่น
กว่าจะหวา น
มะเขือ
กว่าจะไหว
กล้วย อีกมากมายหลายอย่างค่ะ
กว่าจะใจ อ่อนเยาว์จะเข้าใจทางที่เดิน
พวกเราก็จะมี ผลไม้ไว้ให้เด็กๆกินใน
จะหวา น
อนุบาลหนึ่งอันป
ผ่านอะไร
หก ปหกค่ะ
ก็คงผ่านใจ ที่เฝ้าดูแลและผูกพัน
นี่ค่ะคือกล้วยของโรงเรียนพวกเราค่ะและหัวปี